พบกันแล้วพี่น้องก็กับบ่าวเมืองคอน มาแลกคนฝาการที่พี่น้องกินกาแฟกินข้าวกันอย่างครับผมเช้านี้ครับผม เรามาอัปเดต สถานการณ์และเส้นทางพายุเช้าวันนี้นะครับผม18 กรกฎาคม 2568ครับผมเวลาตี 4นะครับผม พายุดีเพรสชันมีศูนย์กลางทาง ตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ได้กำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนชื่อว่าวิภาก็คือชื่อของประเทศไทยนะครับผม แล้วกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะสู่ล่อนประเทศฟิลิปปินส์และลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนของต่อเช้าก็คือวันที่19 กรกฎาคม 2568ครับผม หลังจากนั้นจะเคลื่อนผ่านทางทิศตะวันออกของเกาะไหหลำและเคลื่อนเข้าชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้หรือเวียดนามตอนบนจะ กำลัง ลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ เมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับผมและเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมจะพาดผ่าน ภาคเหนือของประเทศไทยอาจจะส่งผลกระทบให้มีฝนตกหนักใน บางพื้นที่ก็คือของภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลาง ด้านตะวันตก รวม ทำให้มีมรสุมกำลังแรงในช่วงก็คือวันที่22ถึง24 กรกฎาคม 2568 และก็เกือบยังต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด เส้นทางพายุอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้จะปันพือก็คือเดี๋ยวบ่าวเมืองคอนจะแจ้งให้ทราบปริญญาต่อไปด้วยความรักและหวังดีจากบ่าวเมืองคอนสวัสดีครับ